องแบบไหน ก่อนที่เราค่ะจะ วางคลิปของเราใช่ไหมคะ พึ่งดูอย่างนี้เลย ไปดูปุ่มที่เราค่ะ ปุ่มไลฟ์สด เรามีปุ่มไลฟ์สดกดไปที่คำว่าไลฟ์สด แต่เราไม่ได้ไลฟ์สดใช่ไหมคะแต่เราจะรู้ว่าเป็นการเช็คนะคะ เป็นการเช็คว่าเพื่อนของพึ่งจับโทรศัพท์ณขณะนั้นจำนวนกี่คน อย่างเช่น 2,435 ผู้ติดตามอย่างนี้ค่ะ และอาจจะในช่องที่เราไปกดไลฟ์แล้วดูนะคะว่าคนที่ใช้งานอยู่ในช่องของพึ่งค่ะอาจจะหลักพันอย่างนี้ค่ะ ก็มีโอกาสที่เพื่อนๆจับโทรศัพท์อยู่ และ TikTok ส่งคลิปค่ะไปให้เพื่อนๆได้เห็นพอดีอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนครูกระแตไลฟ์สดอยู่ดีๆ ทุกคนก็เข้ามาจากอะไรคะจาก TikTok ส่งไปให้เห็นฟีดพอดี หรือจากเพื่อนๆแชร์ มันมีหลายเหตุการณ์ใช่ไหมคะหรือมีอะไรคะ มีกระดิ่งไปแจ้งเตือนใช่ไหมคะ เรามีความหลากหลายมากๆ ทีนี้เราจะได้รับโอกาสที่เปิดการมองเห็นจากการที่เราทำช่องให้ชัดเจน 2 การสร้างตัวตนของเราค่ะเขาเรียกว่าการมีปฏิสัมพันธ์การสร้างตัวตนของเราในช่อง TikTok อะเราสร้างตัวตนแบบไหน เราไปพิมพ์คอมเมนต์ไปกดหัวใจ เราไปแชร์ เรามาใช้แพลตฟอร์ม บางคนค่ะมาทำคลิปแล้วก็ออกไป ไม่แม้แต่มีปฏิสัมพันธ์ในช่องของตัวเองคืออะไรคะไม่กดไลค์ให้ตัวเอง ไม่พิมพ์คอมเมนต์ให้ตัวเอง ไม่แชร์ตัวเองด้วยซ้ำไป มันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ คนเห็นน้อยมากอย่างนี้ค่ะ แม้แต่ตัวเราก็ไม่กดไลค์ให้ตัวเอง ไม่พิมพ์คอมเมนต์ให้ตัวเองอย่างนี้ค่ะ อย่างน้อยนะคะ ตัวเราเป็นผู้สร้าง เราอะค่ะ ต้องชื่นชมตัวเองก่อนโอเคไหมคะพิมพ์คอมเมนต์ให้ตัวเองนิดนึงแชร์ให้ตัวเองนิดนึงแชร์ไปกี่ช่องทางแชร์บอกเพื่อนๆทำได้หมดนะคะ อยากให้ช่องโตเราต้อง ทำเริ่มต้นจากตัวเราก่อนนะคะ เราแชร์เพื่อนเห็นเพื่อนจะได้ช่วยแชร์ 2 เราทำ ประโยชน์ในช่อง TikTok เยอะ TikTok เขาเห็นทิศทางการมีปฏิสัมพันธ์ของเราแล้วเขาจะมาสนับสนุนของครูกระแตนี่คือทำคลิปไม่ได้เยอะนะคะทำคลิปไม่ได้เยอะ แต่ว่าครูกระแตไลฟ์สดและมันจะมีคลิป เด้งขึ้นมาให้ทุกคนได้เห็นใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะมาติดตามหลังจากครูไลฟ์สดนี้ค่ะ ก็จะมีผู้ติดตามย้อนกลับมาติดตามเยอะมากๆเขาเรียกว่าเหมือนนอนหลับก็ยังมีผู้ติดตามโอเคไหมคะครูกระแตก็ใช้ mindset อันนี้แหละค่ะ แม้แต่นอนหลับเงินก็เข้ากระเป๋าโอเคไหมคะแม้แต่นอนหลับเงินก็เข้ากระเป๋า แล้วครูกระแตก็เลือกวิธีการทำอะไรที่มันง่าย ๆ เราค่ะทำแบบง่ายๆค่ะทำทิศทางช่องให้ความรู้ก็ให้ความรู้ และ TikTok เขาค่ะชอบอยู่แล้วค่ะ ให้เราค่ะ โชว์หน้าของตัวเอง เขาจะจับเซ็นเซอร์ได้ อย่างช่องของคุณนินจาเนี่ยค่ะเขาก็ชัดเจนเป็นเรื่องหนังสั้น คนดูแฮชแท็กหนังสั้นเขาก็เข้าไปดู แล้วก็ชัดนะแล้วก็ของ นมัสการหลวงพี่นะคะ โปรไฟล์หลวงพี่ก็เข้ามานะคะ ของ น้องจอยกระบี่เห็นไหมคะโปรไฟล์สำคัญมากเลยนะคะแล้วก็ รายละเอียดของประวัติ พอใคร จิ้มเข้าไปนะคะแตะสัมผัสไปที่รูปโปรไฟล์อ่านได้ชัดมาก ใครถ้ามีโอกาสนะปรับเปลี่ยนรูปหน้าโปรไฟล์ก็จะช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะคะดึงดูดค่ะดึงดูดผู้ติดตามแล้วทำคลิปทำวิดีโอแล้วก็แฮชแท็กหรือการพิมพ์เรื่องของอะไรคะคอนเทนต์ที่คน สนใจค่ะช่วงนี้คนสนใจเรื่องอะไรเขาอยากมาสนุกอยากผ่อนคลายใช่ไหมคะแล้วก็หาอะไรที่แบบคลายเครียดค่ะของครูกระแตก็จะเป็นแนวที่ส่วนใหญ่ก็จะเอาเรื่องของการไลฟ์สดเนี่ยไปบอกผู้คนหลายคนค่ะเข้ามาเยอะมากในแพลตฟอร์ม TikTok เขาก็ไม่รู้วิธีการใช่ไหมเราก็เริ่มต้นให้เลย แม้แต่ปุ่มไลฟ์สดบางคนเอามาจากไหนเนาะ บอกได้เลยค่ะผู้ติดตามเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะคุณชลิตค่ะคุณชลิต 2.3 แล้วค่ะติดตามมาติดตามกลับนะคะคุณชลิตไลฟ์สดหรือยังคะอยู่จังหวัดไหนทำธุรกิจอะไรยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ คุณชลิตบอกว่า ไลฟ์สดด้วยนะคะโอเคเห็นแล้วค่ะคุณเห็นไหมคะถ้าใครค่ะเป็นสายไลฟ์สดระบุเวลา 8 โมงทุกเช้าคุณชลิตไลฟ์สดนะคะเรื่องของราชาน้ำผักนักเล่าเรื่องนะคะนี่ก็ถ้าใครมีแฟนคลับก็ไปได้ค่ะหลวงพี่บอกว่าทุกคน หลวงพี่บอกว่าอะไรนะคะ หลวงพี่พงศกรบอกว่า ทุกคน ผู้ หมอชมหน้าตาดีแท้นะคะหลวงพี่บอกว่าหน้าตาดีแท้นะคะหลวงพี่ก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะคะทีนี้ค่ะ TikTok เขาก็เลยถึงต้องมีกฎชุมชนเนาะเพราะว่าผู้ติดตามก็จะใช้โทรศัพท์ เขาก็ถึงมีเรื่องของการแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยเรื่องของ ไม่ดื่มสุราอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเรื่องของกฎชุมชนนะเพราะว่าทุกเพศทุกวัยเข้ามาแต่ว่า18บวกขึ้นไปนะถึงเข้ามาใช้ได้ค่ะแต่ว่าถามว่าลูกๆก็อยู่ข้างๆจริงไหมคะยังไงก็มีเรื่องของ เด็กอยู่ข้างๆอยู่ดีใช่ไหมคะถึงเราเป็นผู้ใหญ่จับโทรศัพท์แต่ว่าไม่ได้อยู่ในหน้ากล้องแต่ก็จะมีเห็นแวบๆแวมๆอยู่ดีจริงค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวขอรูปโปรไฟล์ดูก่อนนะคะพี่สุนิสาค่ะโอ้ 3.3 3,000 กว่าคนละค่ะยินดีต้อนรับค่ะอยู่ศรีสะเกษเนาะทุกคนสามารถทำได้ค่ะนี่ค่ะกดไปที่รูปโปรไฟล์ของเพื่อนๆเพิ่มกันและกันนะคะติดตามกันและกันค่ะเพราะว่าถ้าเราเป็นเพื่อนกันและกันนะคะมีโอกาสที่เวลาไลฟ์สดหรือทำคลิปการที่มีโอกาสฟีดมาเจอกันนะคะ TikTok เขาจะสนับสนุนส่งเสริมซึ่งและกันและกันนะคะใครยังไม่รู้จักครูกระแตไปที่รูปโปรไฟล์ได้เลยนะคะครูกระแตอยู่แม่มดออนไลน์ค่ะกาแฟแม่มดโกโก้แม่มดใครรู้จักบ้างโด่งดังมากนะคะ โด่งดังมากกว่า 45 ประเทศทั่วโลกนะคะรู้จักกันทั่วโลกนะคะครูกระแตสอนสร้างอาชีพให้แบบยั่งยืนค่ะใครอยากรู้จักใครอยากอะไรก็ไปที่รูปโปรไฟล์ได้ไปทักทายกันได้นะคะไปดูคลิปวิดีโอกดไปที่แฮชแท็กแม่มดออนไลน์ของครูกระแตได้นะคะทักทายกันได้ค่ะสอบถามมาซึ่งกันและกันได้แต่ครูกระแตวันนี้ไลฟ์ไม่นานนะใครนะคะต้องการติดตามกันและกันอย่าลืมนะคะเพิ่มเพื่อนกันและกันอย่างน้อยทุกคนได้เพื่อนได้กัลยาณมิตรนี่คือคนจริงที่มาพิมพ์สวัสดีค่ะจากระยองค่ะยินดีต้อนรับค่ะครูกระแตอยู่ปทุมธานีนะคะแม่มดออนไลน์ค่ะของคุณ นุทิสลาใช่ไหมคะออกเสียงถูกไหมคะเดี๋ยวนะ บอกว่าชื่อแดงใช่ไหมคะชื่อแดงนะคะโอเคชื่อแดงจากระยอง เข้าไปที่เพราะว่าครูกระแตเห็นโปรไฟล์เนาะถ้าอยากให้เป็นลิงก์อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะไปที่การจัดการบัญชีเป็นบัญชีโปรนะคะแล้วก็สามารถทำลิงก์ใหม่ได้นะคะโอเคไหมคะทำลิงก์ใหม่ได้เพราะลิงก์นี้มันคือลิงก์ของ TikTok มันคือลิงก์ของ TikTok ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราอยากลิงก์ไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่งทำได้ค่ะ เหมือนลิงก์ของไปที่โปรไฟล์ของครูกระแตค่ะมันจะมีลิงก์ของ LINE ใช่ไหมคะแต่ว่าของนี้เป็นลิงก์ของ TikTok มันสามารถเข้าไปที่ การจัดการบัญชีแล้วไปที่อะไรคะไปที่บัญชีโปรแล้วไปแก้ไขได้เลยค่ะแล้วก็เข้ามามันจะสามารถ วางทุกอย่างเลยวางลิงก์ทุกอย่างได้หน้าโปรไฟล์ของเราอะค่ะไปสังเกตของคนอื่นได้นะคะของน้องแดงนะแดงที่มาจากระยองค่ะครูขออนุญาตนะใครเข้ามาครูดูก็จะช่วยดูให้ตรงนี้ด้วยถ้าใครอยากให้ครูกระแตดูก็บอกได้แต่ถ้าครูเห็นครูก็จะบอกไปอีกทีหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ เนี่ยรูปกระดาษรูปที่ให้เราเป็นโน้ตอะค่ะกดเข้าไปดูด้วยจะได้เห็นรายละเอียด และถ้ามีอะไรที่เป็น broadcast ก็ทักทายใน broadcast ได้โอเคไหมคะขอบคุณมากค่ะ เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรตั้งเยอะนะคะพิมพ์ถามขึ้นมาได้ทุกแพลตฟอร์มครูกระแตอยู่ทุกแพลตฟอร์มนะคะ กดไปทุกลิงก์ไม่ต้องกลัวโทรศัพท์ระเบิดนะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดยิ่งเรากดไปลึกเราจะรู้อ๋อมันอยู่ตรงนี้ตรงนั้นโอเคไหมคะ เราจะรู้รายละเอียดมากมาย ไหนใครอยากจะรู้อะไร ใครอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง อ่ะ ที่นี่ฝนตกแล้วสัญญาณ ขอบคุณนะคะพี่นิดถามได้รายละเอียดมากเลย ของปามีอะไรถามเพิ่มเติมไหมคะปายังอยู่ใช่ไหมคะปราณีโคตรชมพูอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย ปราณีอยู่จังหวัดอะไรคะปลา ปั๊บมีปุ่มไลฟ์สดแล้ว ใช่ใช่ค่ะพี่เฉลาใช่ ต้องแชร์ด้วยค่ะเวลาเราไลฟ์สดเราแชร์ด้วยสองทำคลิปเราก็แชร์ด้วย คนจะได้เห็น เราแชร์ค่ะเราแชร์ด้วยอย่ารอให้คนอื่นมาแชร์เราอย่างเดียวเนาะเรามีสิทธิ์แชร์ของเราให้คนอื่นด้วยเรามีผลงานนะคะไม่ใช่รอให้แบบฟ้าฝนมาหาเราอย่างนี้ค่ะเราแชร์ไปให้เพื่อนคนนู้นคนนี้ได้นะคะ บางทีเพื่อนยังแชร์ของเรามาให้เรากลับอีกนะคะมีหลายวิธีการค่ะเพราะว่า TikTok เขาจะเห็นเรื่องของเขาจะกระตุ้นด้วยนะคะว่าใครแชร์เยอะใครกดไลค์ใครคอมเมนต์นะคะเขาจะรู้ว่าโอ้แสดงว่าคลิปนี้โดนใจหลายคนเพราะมีคนแชร์เยอะมีคนมาคอมเมนต์พอมีคนมาคอมเมนต์ก็อย่าลืมนะคะไปกดหัวใจให้ตัวเองด้วยโอเคไหมคะไปกดถูกใจที่เขามาคอมเมนต์หรือตอบกลับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่รู้ทดลองดูนะคะว่าอ้าวปุ่มนี้คืออะไรทำยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะทิพย์ ยินดีต้อนรับนะคะ เพราะบางคนยังไม่รู้เลยว่าเอ้ยเข้าไปในลิงก์ของครูกระแตมันลิงก์อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันได้เยอะนะคะ สอนออนไลน์สร้างอาชีพอ่ะครูกระแตสอนออนไลน์สร้างอาชีพไม่ใช่มาเล่นๆนะคะให้คนได้อาชีพค่ะอยากเป็นนักธุรกิจอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเข้าไปที่ลิงก์โปรไฟล์ของครูกระแตทักได้เลยค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ เนาะคือเราอะค่ะ อย่างนี้ค่ะเนาะพี่สมพิษเนาะถ้าเราอะค่ะไม่ออกมาเลยอะ ก็จะมี มาอย่าลืมนะคะอย่ามาลืมมากดคำว่าผู้ติดตามเราจะได้เพื่อนด้วยนะคะไม่งั้นมันจะนั่นนะคะ โอเค ของก็แต่มี2ช่องนะเดี๋ยวเพิ่มช่องให้ แล้วก็ TikTok จะเคยเห็นใช่ไหมคะว่าทุกคนอ่ะ จะได้รับ message จากช่อง TikTok ว่า คลิปของคุณวิดีโอของคุณมีความเขาเรียกนะมีคนมาสนใจเยอะเขาก็ให้เรา create เนี่ยค่ะเขากระตุ้นเป็นการกระตุ้นให้เราค่ะทำคลิปสม่ำเสมอโดยส่วนใหญ่เราก็จะทำวันละ3คลิปถ้าทำได้นะเช้ากลางวันเย็นห่างกันสัก4ชั่วโมงอย่างนี้ค่ะ หรือบางคนเขาก็ใช้เทคนิคแบบนี้ เรามีปุ่มไลฟ์สดใช่ไหมคะสำหรับคนที่มีปุ่มไลฟ์สดจะเห็นว่าถ้าเราทำคลิปช่วงนี้ค่ะคนจะเห็นเยอะ กดไปที่ปุ่มไลฟ์สดจะเห็นว่าคนที่จับโทรศัพท์มือถือเพื่อนเรานะ มีกี่คนเราทำคลิปช่วงนั้นโอกาสที่เพื่อนจะเห็นคลิปเรา มันจะมากขึ้นด้วยแต่บางคนถ้าไม่ได้ดูการวิเคราะห์เลยเราก็จะทำไปอาจจะไม่ค่อยมีคนมองเห็นในช่วงที่เราอะวางลิงก์ไปตรงนั้นนะคะ มีหลายวิธีการถ้าเรามีเวลาเราก็ไปแชร์ลิงก์แล้วก็กระตุ้นให้คนเห็นมากขึ้นมีปฏิสัมพันธ์มากขึ้นได้ค่ะ เนาะ รูปโปรไฟล์รูปอะไรก็มีส่วนทำให้คนแบบ อย่างเงี้ยค่ะในลูกตานะคะที่เราเห็นนะคะมันจะมีจำนวน3 ถึง 9 คนใช่ไหมคะของคุณกิตใช่ไหมคะในลูกตาเราเห็นมันเราไม่ได้สามารถนับด้วยซ้ำไปนะคะแต่คนที่ไม่ได้เข้ามามีปฏิสัมพันธ์ค่ะก็มีเยอะนะคะเขาดูไลฟ์สดเลื่อนผ่านนี้ค่ะเข้ามา เขาก็นับ ให้แล้วค่ะจำนวนที่คนมาเห็นไลฟ์สดของเราค่ะ แล้วจำนวนเพื่อนที่เรามีด้วยนะคะ 1.1 คนแล้วก็คนที่เขา เรียกมาใน ขึ้นจังหวะที่จับโทรศัพท์พอดีค่ะมันมีโอกาสอย่างครูกระต่ายจะเลื่อนไปดูหรือใครนี่ค่ะไม่ได้เข้ามาในนี้ค่ะแต่รู้เลยค่ะพอจบไปเขาจะรู้เลยว่ามีคนเห็นไลฟ์สดของเราโอเคไหมคะเพราะว่าช่องทางที่เราค่ะจะดูไลฟ์สดมีเยอะมากจริงไหมคะ สังเกตไหมคะว่าเราเห็นไลฟ์สดจากไหนบ้างมี message จาก TikTok มาแจ้งใช่ไหมคะ1ละ2อะไรคะ เราดูคลิปอยู่ดีๆจับโทรศัพท์ช่อง TikTok อยู่ดีๆอย่างเงี้ยค่ะก็ อะไรคะเห็นอะไรเห็นว่ามีอะไรที่คลิปบอกว่าไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมคะเราก็สามารถแตะเข้าไปดูไลฟ์สดของเพื่อนได้ค่ะเขาจะมีสัญลักษณ์หรือคำว่ากำลังติดตาม อยู่ข้างบนแล้วเราจิ้มเข้าไปดูว่าใครไลฟ์สดก็มีนะคะแล้วอะไรอีกคะ เราค่ะเข้ามาในกล่องข้อความแล้วจะมีคำว่าสัญลักษณ์ว่าแต่ละคนกำลังไลฟ์เราเห็นหัวข้อเราก็กดเข้ามาได้หรือเลื่อนฟีดไปเรื่อยๆก็มีเจอคนไลฟ์สดอยู่ บางทีเราไม่ได้เข้ามาแต่เห็นเขาพูดอยู่เงี้ยว่าดูไลฟ์ก็มีค่ะนี่เขานับคะแนนให้หมดเลยนะคะ ดีมากเลยค่ะทำสม่ำเสมอค่ะสวัสดีค่ะ ฝากแชร์แล้วก็เพิ่มเพื่อนกันและกันนะคะมีปฏิสัมพันธ์นะคะใครที่ครูกระต่ายยังไม่ได้อ่านนะคะพี่ชีสวัสดีจ้าเนี่ยค่ะไลฟ์สดคุณโบไลมาแล้วค่ะคนโบไลมาเจอคนจักรลาดเนาะยินดีต้อนรับค่ะ ทุกคนที่พิมพ์คอมเมนต์ทุกคนอย่าลืมนะคะกดติดตามกันและกันนะคะเนี่ยค่ะคนเข้ามาเยอะมาก คนเข้ามาต่อเนื่องแชร์ไปครั้งละ14คุณคิดดูนะคะว่า ค่าปฏิสัมพันธ์มันจะมากน้อยขนาดไหนจริงไหมคะ สัญญาณโอเคนะคะช่วงนี้เป็นสัญญาณตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าคลื่นลมแรงแล้วคนใช้โทรศัพท์เยอะโอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะคุณครูกระแตคนสวยขอบคุณมากค่ะคนชมก็สวยนะคะขอบคุณมากค่ะ คุณนิพาพันธ์นะคะต้องอ่านคอมเมนต์นี่นะคุณนิพาพันธ์บอกว่าชอบสนุกชอบในเสียงเพลงชอบอารมณ์ดีโอ้ชอบมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ 2.2K ผู้ติดตามมีเพื่อน 2,000 คนละ 2,000 คนละค่ะสามารถไลฟ์สดได้แล้วนะคะแล้วก็ทำคลิป3นาทีขึ้นไปเขาเรียกว่าคนจะมาติดตามเราต่อเนื่องแม้แต่นอนหลับนะคะคลิปของเราค่ะตื่นเช้ามาก็มีคนมากดติดตามเรานะคะและยิ่งนะคะ สามารถออกมาไลฟ์สดได้ค่ะจะมีคนติดตามมากขึ้นมากขึ้นและทุกครั้งที่มีคนเข้ามาในไลฟ์สดค่ะ TikTok เขาจะวัดค่าให้แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์นะรับรองนะใครที่มีปุ่มไลฟ์สดและทำคลิป ยาว3นาทีได้นะคะจะเพิ่มค่าการมองเห็นแล้วก็ตุ้นได้ดีมากๆเลยค่ะนะคะของคุณกิตนะออนไลน์ทำสม่ำเสมอและมาไลฟ์สดอย่างสม่ำเสมอค่ะ เราจะได้ช่วยเหลือผู้คนนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราทำอะค่ะ มันได้ช่วยเหลือมาสร้างคุณค่าอยู่แล้วค่ะช่อง TikTok ผลิตมาเพื่อพวกเราทุกคนนะคะที่ เข้ามาเจอกันเป็นกัลยาณมิตรมาส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะแชร์ไลฟ์สดนี้ให้เพื่อนๆอย่าดูครูกระแตเพลินอย่าฟังเพลินนะคะฝากแชร์และใครที่พิมพ์คอมเมนต์คุณจิ้มไปเลยนะคะขอติดตามซึ่งกันและกันค่ะแล้วก็ช่อง2ของครูแตนะคะสวัสดีค่ะเนี่ย789ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ ทุกคนนะคะอยากได้อะไรพิมพ์ขึ้นมาได้นะสงสัยข้อไหนพิมพ์ขึ้นมาได้นะคะครูสอนออนไลน์เรื่องของการเอาตัวเองนะคะออกหน้ากล้องแล้วก็เน้นเรื่องของผู้ติดตามและครูทำออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มด้วยค่ะทำออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มอยู่ในแม่มดออนไลน์กาแฟแม่มดโกโก้แม่มดค่ะเรื่องของสุขภาพและความงามแต่สิ่งที่เราจะยั่งยืนคือการทำออนไลน์อย่างต่อเนื่องวันนี้ครูอยากให้ทุกคนค่ะสนุกกับการทำออนไลน์นะครูกระแตสอนออนไลน์ให้ทุกคนค่ะรู้เรื่องของพื้นฐานเพราะเรารู้พื้นฐานรู้ปุ่มแชร์รู้ปุ่มไลฟ์สดรู้วิธีการเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยมันจะเป็นเรียนรู้ได้ค่ะ เรียนรู้แล้วก็บริษัทแม่มดออนไลน์นะสอนให้คุณมีธุรกิจแล้ว แล้วก็คนใหม่เข้ามานะคะเธอคนสุดท้ายดาวค่ะตามมาตามกลับนะทุกคนตามกันและกันแล้วก็ฝากแชร์ไลฟ์สดนี้ให้เพื่อนๆติดตามกันและกันสวัสดีค่ะพี่รวย พี่รวยคนโคราชนะคะ เห็นพี่รวยก็คิดถึงอะไรรู้ไหมพี่รวยคิดถึง ผัดหมี่ <laughs> เห็นพี่รวยคนโคราชก็คิดถึงผัดหมี่บ้านเองเลยเด้อ ดึกแล้วก็อยากกินผัดหมี่เด้อพี่รวย ครูกระแตคนโคราชเด้อตอนนี้ก็จะพูดภาษาโคราชแหละเจอคนโคราช แวะมาทักทายครับภาษาฟังภาษาโคราชได้ไหมพี่ชายกลาง พี่ชายกลางสายบุญพ่อ พี่ชายกลางสายบุญนะคะ อยากให้มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ พี่ชายกลางติดตามได้เยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวพี่ชายกลางออกมาไลฟ์สดนะคะแล้วก็ทำคลิปรับรองค่ะจาก 2,300 ก็เป็น 3,000 4,000 5,000 ได้เลยโอเคไหมคะไลฟ์สดจ้า เนาะพี่รวยเนาะ หิวพัดหมีหิวพัดหมี พัดหมีบ้านเองโคราช แชร์แล้วค่ะครูหนูคนศรีสะเกษโอ้ยศรีสะเกษก็คนบ้านเดียวกันแรกก็พูดภาษาอะไรนะคนศรีสะเกษก็จะแบบว่า มันจะแบบ ญาติพี่น้องก็อยู่แถวแถวอุทุมพรนะคะศรีสะเกษ อยู่อุทุมพรศรีสะเกษนะคะอยู่ในตลาดอย่างเงี้ยค่ะญาติพี่น้องก็อยู่แถวนั้นนะคะ วีวีก็คนโคราชนี่ ฟังออกไหมนะคนโคราชเนี่ย โอ้ฟังตั้งนานพี่วิคนโคราชอย่าให้น้อยหน้าใครเด้อ138แกกดเพื่อนเพิ่มเพื่อนหนึ่งปลายพี่วิ ฉันก็ไล่สดอยู่ตั้งนานแกก็เพิ่มเพื่อนหนึ่งปลาย คนกับเขามาตั้งหลายแกก็ไม่กดเพิ่มเพื่อนเลยเนาะ เพื่อนที่บ้านพูดส่วนพูดสวยอ๋อพูดสวยก็แบบใช่ค่ะแต่หนูก็พอฟังได้บางคำอะค่ะ ศรีสะเกษพูดสวยเนาะ โอ้ยพี่รวยก็บอกว่าอร่อยที่สุดจ้าหมี่โคราชมันดังอยู่แล้ว อร่อยอ้าวอยู่ <laughs> เนี่ยถ้าใครอ่านถูกบอกเด้ออยู่ห้วยแถอะไรแถลง ห้วยแถลงเด้อโอ้ใกล้ๆกันห้วยแถลงก็จักราชฉันอยู่จักราช ฉันอยู่จักราช มาเป็นแม่มดออนไลน์ด้วยกันพี่วิ ขับไปที่รูปโปรไฟล์ฉันเด้อพี่วิไปที่รูปโปรไฟล์เราก็จะเจอภาษาไทยแล้วโค้ดปฏิภาษาอังกฤษเราไปเจอกันในห้องในกลุ่มได้เดี๋ยวสอนให้เดี๋ยวสอนให้ โอ้ยเนาะแกเพื่อนแค่138ฉันละ39ละโอ้เก่ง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  คือเก่งแต่ละคนโคราชหลานย่าเนี่ย เอาคนอุบลราชธานีก็เพิ่มเพื่อนได้เด้อ743แล้วค่ะสบายดีเด้อสบายดีจ้า เพิ่มเพื่อนเด้อเนี่ยคนเขามา ยายอินดี้นะ <laughs> ยายอินดี้นะผู้ติดตาม2คนละ อ่ะเพิ่มเพื่อนก็มีครูกระแตและเพื่อนเพื่อนเพิ่มเพื่อนกันและกันนะ ช่อง2ด้วย และทุกคนมีเพื่อนกี่คนก็ฝากแชร์ด้วยนะเป็นตัวอย่างแล้วครูกระแตแชร์ให้เป็นตัวอย่างให้ก่อน แชร์นะคะ7 7 8 9ก็ของครูกระแตนะฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ให้ไม่ใช่แชร์ให้ใครนะคะให้เพื่อนๆเราที่อยู่ในห้องนี้นะคะจะได้เพิ่มเพื่อนซึ่งกันและกันดีไหมคะพี่วิคนหวยแถลงจะได้มีเพื่อนจะได้มีเพื่อนครบ 1,000 คนเร็วๆพี่วิกดกระดิ่งเด้อไปที่รูปโปรไฟล์ฉันนะ มันเราขวามือสุดเด้อมันจะมีสัญลักษณ์กระดิ่งกดติดตามเอาไว้เวลาฉันไลฟ์สดมันก็จะเด้งไปเตือน กดติดตามไว้เลย พี่วิคนหวยแถลงเดี๋ยวคนจักราชจะสอนให้เด้อจะได้มีเพื่อนหลายๆ คนติดตามจะได้เห็นแนวทางของคนโคราชพี่รวยกับคนโคราชพี่รวยนี่ปักธงชัยเนาะ พัดมี พูดถึงคนโคราชก็มีแต่งามๆเนาะคนโคราชก็มีแต่งามๆ ไหนใครอยู่จังหวัดไหนทำอะไรเด้งดาดา คุณดาดาอยู่จังหวัดอะไรคะ364ผู้ติดตาม คนบัวลายบัวลายบัวใหญ่โอ้กับคนโคราชเข้ามาก็เจอกันอีกเนาะบัวลายบัวใหญ่ใกล้ๆกัน เพิ่มเพื่อนได้นะคะ เพราะว่า เวลาเรามีผู้ติดตามเยอะเวลาทำคลิปทำวิดีโออะไรเงี้ยค่ะ